ก็โอเคครับก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามการชาวนาพา Seed x.1 แฟนเพจที่ Facebook ด้วยนะครับนี่วันนี้นะครับอยู่กับกข85อีกแล้วนะครับผม เป็นนาของเพื่อนเน่ง วันนี้เราออกงานกัน 5:23 นาทีครับ เมื่อคืนฝนตกฮะ ก็เลยออก สายหน่อยครับ ร้อยแห้งเลยแล้วเราก็มีแค่เจ้าเดียว มี2แปลงนะครับใกล้ๆกันนี่แหละ85ทั้งหมดเลยครับ เมื่อวาน85ราคาดีมากเลยครับสวยๆ 8,400นะครับลงสีไพบูลย์นะฮะ นี่ก็ถือว่าราคาดีแล้วนะครับสำหรับแถวบ้านผมนะ โอเคครับเดี๋ยวรอเจ้าของนามาครับเราค่อยลงเกี่ยวเขาบอกมีเขาปลูกตรงไหนนี่แหละสักอย่างแล้วก็พอดีเลยเราไปเกี่ยว85มาเมื่อวานก็ไม่ต้องมาล้างสีครับเมื่อวานก็ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะฮะ โอเค ก็นี่ครับที่ผมทำโซ่จากบอมไปที่เขาบอกเกษตรทำไม่ดีชอบกินโซ่ถามจริงก็จริงนั่นแหละ แต่ก็ ถ้าเราเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดก็ไม่มีกินนะครับด้านในก็ไม่กินถ้ากินเนี่ยเราลูบไปเขาจะเป็นรอยแก้มเลย ถ่ายด้านในยังไงให้เห็นนะสองข้างอะ ทำแบบที่ผมทำอะ ปกติ ด้านใน นี่ด้านในก็ไม่นะ ก็ตรงปกติอย่างนี้ก็จะใช้ยาวครับถ้าไม่กินแก้มอะ ด้านนู้นก็ไม่กินนะครับทั้งนอกทั้งใน ล้อนำอ่ะ เปลี่ยนโซ่ใหม่อะไรใหม่อ่ะเปลี่ยนล้อนำใหม่ไปเลยครับนี่ ปกติ ไม่มีอะไร นี่ครับ ก็จะใช้ได้ยาวๆ คันพี่พงษ์ก็ไม่กินเดี๋ยวรอดูคันไปแก่อีกทีนึง กินไหม แต่โซ่เก่าเขากินอยู่ไง แต่ชุดนี้เราทำแบบละเอียดเลยแบบดีอ่ะ ก็เมื่อกี้นี้เน่งโทรไปหาเน่งแหละบอกว่ารถถึงแล้วเน่งบอกว่าให้เกี่ยวเขาปลูกรอเลย อันนู้น เดี๋ยวเดินรถมามีทางลงหลายทาง ไปครับ เราก็มาเกี่ยวโทรถามเจ้าของนาให้ดีครับไม่ใช่แค่ฮะถือวิสาสะลงไปเกี่ยวเลย เราต้องถามให้ดีบางทีเผื่อเขามีเขาปลูกอันนู้นอันนี้เขาจะเกี่ยวยังไงก็ถามเขาครับเขาจ้างเรามาแล้วก็บริการเขาเราจะเอาเงินเขาอะ ทำไงอะใช่ไหม โอเค ก็นี่ครับอันนี้ครับเป็นข้าวปลูกอุ้ยเขียดเยอะเต็มเขียดเยอะแยะเลยโดดเพียบเลยตกใจหมด เดี๋ยวงู นี่ฮะอันนี้เป็นข้าวปลูกครับ นี่ เอาแล้วไปครับ ลงแล้ว วันนี้นานมาแล้วครับ จ่าบอมไปย่ำนา แหมข้าวดีครับเนี่ยระดับไร่ละเกียนนะครับข้าวแบบนี้ นี่ครับ ผงบายบานเลยติดเต็มเลย เป็นข้าวนาหวานนะครับ นี่ครับ นาหวานก็หวานพาวๆครับ85ผมแนะนำให้ ครั้งแรก ไม่ต้องอัดปุ๋ยเยอะครับ เล็กๆกันนะเขาจะมาดีตอนปลายมือครับเขาจะมาดีช่วง ที่ระยะที่เขาแต่งตัวจะท้องนะประมาณ 45-50 วันนะครับเขาจะเริ่มตะพื้นคุมหญ้าแล้วครับช่วงนั้น แล้วเราจะอัดปุ๋ยเท่าไหร่ อัดไปเลยครับช่วงนั้นนะระยะนั้นนะเขาจะไปดีตอนปลายแต่เขาไม่ชอบยูเรียนะครับ อย่าบ้ายูเรียเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรรับท้องอ่ะ พวกตัวกลางตัวท้ายสูงๆนะครับ ถ้าใครกลัวไม่งามก็นาดินทรายก็ เอา1888หรือ1688ผสมไปก็ได้ครับกับไอ้พวกปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายสูงๆนะ1 ต่อ 1หว่านไปเลยครับเหลืองฉ่ำต้นแข็งเป๊ะ ที่ผมทำเคยทำมานะ อ่ะ โอ้ เกียนกว่าไปแล้วครับ105 วันครับถามเจ้าของนาไปแล้วเมื่อกี้นี้นี่ โอ้บานเลย โอ้โหหนาจัดครับฟางทับตูด เฮ้ยมาครับติดใจ หนูเมื่อวานยังกินไม่หมดเลยมาตีกันเนี่ย
ได้เป็นหนูเขียวเนาะ
ฮะ
ได้เป็นหนูเขียว
ไม่เท่าไหร่ครับข้าวสดน้ำหนักดี อันนี้4 ไร่
โอ้
4 ไร่อะไร่ละเกียนเนียนๆอยู่แล้วเนี่ย
เละหายเลยอะ
ฮะ
เละ
ยำนาไง
โอ
โอ้
้
ไปครับเต็มแล้วนะครับคุ้มแรกนะครับ อันนี้4 ไร่นะครับอันเดียว ตาเดชติดใจหนูเมื่อวานเลยมาตีหนูกับเราอีก ก็ เขาปลูกหมดครับ น่าจะหมด เห็นไหมครับ อุ้มแรกครับผม เกียน20ก็อันนี้เกียน20พอเต็มกระบะล่างตอนเดียวก็80อะ เสมอเสมอนะ80 90อะน้ำหนักดีๆอันนี้ก็ เผื่อไปอีก คูณไปอีกน่าจะใกล้เคียงครับขาดนิดหน่อย เกินก็เกินไม่มาก เกินไปสักประมาณเกียร์กว่า โอเคครับ อย่างรถเกี่ยวข้าวเขาจะอดไม่ได้นะครับที่จะต้องกะข้าวปลูกให้เขา เพราะว่าเราอยู่กับรถทุกวัน เราจะรู้ครับเราตีถั่วเฉลี่ยจากในอุ้มเราเลยก็ได้ครับว่าอุ้มเราจุเท่าไหร่แล้วก็ดูข้าวจำนวนที่ยุบไปแล้วก็เหมือนแบบแบ่งครึ่งในอุ้มอะไรเงี้ยครับ อาศัยเวลากับ ความชำนาญในการแบบ ยังไงอยู่กับรถมาเราเห็นมาประจำมันเนาะดูน้ำหนักเอาอะไรเอาเงี้ยเนาะของไม่ถูก โอ้ยโอเคโอ้โหอุ้ม2ครับเต็มเลยครับ5 เกียนอยู่แล้วครับ4 ไร่ กระทงนี้นะครับไม่รวมมาล่างเดี๋ยวเราเกี่ยวตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเดินรถเกี่ยวไปนี่นะครับไปฟากป่าเนี่ยเดินไปครับ ตึ๊กแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปครับนู่นเนี่ยนาอยู่ฟากป่ากล้วยตรงนี้แหละครับ นะฮะอันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ ดีจัดแต่ไม่มีหนูให้ตาเดชตีเลย มาฟรีแล้วครับตาเดชย่ำนาอยู่ใกล้ๆนาแกอยู่ข้างๆนาผมแปลงที่ทำข้าวแจกอะ แปลง6 ไร่ 7 ไร่ครับ ก็เดี๋ยวผมเกี่ยวข้าวเบอร์20ครั้งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวข้าวที่สีเป็นข้าวสารแจก คนกินก็คือ เดี๋ยวทำต่อฤดูนี้ครับ ทำทุกปีแหละครับผม ข้าวเขาสวยนะ น่าจะอยู่ในประมาณ7,000กว่า เอ้ยไม่ใช่7,000กว่า 8,000 8,100 8,200เพราะยังสดอยู่ เจ้านี้เอาเกียร์กว่าครับ ตรงเนี้ยเราตีไป2เกียร์ใช่ไหม เนี่ยเขาจะไหลไปอย่างนี้ครับ เราดูมุมอุ้มหนูเลยครับปาดไปหามุมล่างนี้นี่ ก็คือครึ่งหนึ่งก็จะได้ประมาณ เกียร์หนึ่งแล้วแล้วก็เอากว่าๆแล้วก็ปล่อยยุบ ไปสักหน่อยกะง่ายครับถ้ากะในอุ้มจะกะง่ายกว่ากะสายตาที่เทกองครับ
แบบนี้ก็ประมาณ60ถัง ตะเกียนนี่กะยาก
เนี่ยครับประมาณเกียร์กว่านะครับประมาณเนี้ย
เกียร์ขวาง่าย
นะครับอันนี้น่าจะเป็นข้าวขายครับ โอ้แบต เมื่อกี้ที่เอาไป เกียร์33ที่เขาเอาเกียร์20เกินไป10ถัง ข้าว85น้ำหนักดีครับ ไปลุยเกียร์ต่อตีว่า4ไร่5เกียร์เนียนๆเลยเนี่ยเหลือไงเป็นเกียร์นะครับเลยทำเป็นเล่น แล้วนั่นเขา เจอหนูแล้วหาไม่เจอเกี่ยวดิเกี่ยวฟางดิ เกี่ยวฟางดิแล้วไปเถอะงั้นเกี่ยวข้าวไปเลยเดี๋ยวหาเอง แล้วฟางหนาด้วย เหมือนหยิบอะไรนุ่มๆพวกนี้เขาจะแอบ นี่แอบ เห็นแล้วโว้ยโอ้โหสีโอ้โหสี เสร็จกู หมอบพวกนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ได้ไงเอ้า ก็เนี่ย หากินนะครับเมื่อกี้นานๆแล้วหาไม่เจอผมเด็ดไม้กระถินมาหาเขานอนมุมเลย ตะคุ่มตะคุ่ม ครับเดี๋ยวผมไปเกี่ยวเอง เพราะว่านานๆต้องไปลากข้าวครับ โอ้ไปไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> หายไปแล้วก็ไป เดี๋ยวที่เหลือเราเกี่ยวแล้วเดี๋ยวเราเดินรถไปเกี่ยวตรงนู้นด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอฟังราคาครับได้ราคาเท่าไหร่ ไปครับลุยครับผม เหลือเลยเดียวครับแปลงนี้ แหมข้าวดีจังเลย เดี๋ยวโอมาเปลี่ยนครับ โอ้โตไปนี่นอนอยู่เลยขี่รถเครื่องมาแล้วแดงๆไปนอนเปตรงนาพ่อผมมา มานู่นแล้ว ไหลดีจัด นี่เน่งเข้าไปไม่หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องพาอุ้มไป รวมกับแปลงใน เราเกี่ยวสลับรอยไปเลยครับ สำหรับนาแข็งๆนะถ้านาเละเลี้ยวเป็นก้อนเป็นปั้นไปเลี้ยวขุดนาเขาเดี๋ยวเขาด่า เราได้ไม่ต้องไปเดินวนตัดหัวรถไปเลยหันเกี่ยวไปมาอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้มันก็สะดวกดี แต่ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดนะครับ มันแล้วแต่หน้างานว่าหน้างานจะเป็นแบบไหนอะคือกว้างแบบไห หน้ากว้างแบบไหนอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เกี่ยวรอยต่อรอยไปก็ได้ครับหันเกี่ยวหันเกี่ยวไปก็ได้แต่เดี๋ยวเป็นหน้าเนี่ยหน้ากว้างตรงนู้นมันแหลม เลี้ยวก็ค่อยเลี้ยวครับ ให้เครื่องลอยๆค่อยๆหันไปเดี๋ยวเขาเลี้ยวเองอ่ะ เสร็จแล้วครับ โอ้ได้มาเกียน30อ่ะ อยู่นู่นแล้ว หมดตู้ครับ ตัวนี้คือ ตัวขึ้นตู้คือจะทำงานทั้งระบบเลยชุดสีเนี่ย ขับมาจากท้ายเครื่อง เดี๋ยวให้โอเดินไปเดี๋ยวเราเอาเทรลเลอร์ไป เดี๋ยวให้รอฟังราคาครับ หมดแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างนี้หมดแล้วจุกเหมือนกันนะเนี่ยยืดหน้าด้วยอ่ะ อันนี้เหลืองสวยเลย โอเคครับเดี๋ยวรอฟังราคา นะครับขายโอ้โหละอองเต็มกระจกเลย รถเขาดีกิฟเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยวเดินไปเนี่ยฟาดป่าตรงนู้นไปเดี๋ยวเราขับสิบล้อตามตูดเข้าไป อยู่ใกล้ๆนาพ่อผมนะครับ ใกล้ๆกับนาของพ่อโอด้วยติดกันเลยคนละฝั่งถนน เดี๋ยวเราเดินทางมาถึงแล้วครับนี่ฮะเหลืองๆเนี่ยครับ คนละฟากป่า85เหมือนกันหมดครับแปลงนี้ก็ดีครับ นี่ลุงเมินแกเลี้ยงวัวกับควายนะ เขาท่าเลย นาไม่ทำแล้ว นี่น้องควายอยู่นี่นี่ นอนปักกันแหม สบายใจเลยใช่ไหม นี่ มาดูเขาดิ โอ้ย ไม่ต้องมายิ้มเลย นี่ครับ โอ้โหกระทงนี้น้ำทั้งพื้นเลยครับ แต่ข้าวโผล่อุ้มแล้วฮะ เดี๋ยวรอฟังราคาเขาได้กันราคาเท่าไหร่ ก็ถอยมา โอ้น้ำเป็นละลอกเชียว เอ้ยอุ้มแรกครับ8,200เลยครับสอบถามพี่เขาแล้ว เดี๋ยวรอดูเที่ยวเหน่งดิพี่คันดำอ่ะเขาไปขายมาแต่พี่คันนี้เขาลากกระปูดไป เขาบอกได้8,200น้ำโอ้โห ครับดูข้าวไหลครับ ข้าว พาวครับไม่แน่นมากแต่ดูรวงดีครับ ปั่นได้เลยนะครับเนี่ยน้ำขนาดนี้ ไหลดีครับ ตีน้ำเป็นฟองฟอดเลย <laughs> โซ่เอี่ยมโชะเลยครับแบบนี้ ก็วิ่งนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นวิ่งนู้นต่อเลยแต่ข้าก็จะโผล่แล้วอ่ะ เทเลยป่ะมั้ง เทเลยก็ได้มั้งโผล่แล้วอ่ะ เต็มไปอุ้มหนึ่งแล้วเลยครับ แปลงนี้ก็ประมาณ7 ไร่ ตายไปละ5 เกียนอยู่ราวๆ6 เกียนใกล้ๆ7 เกียนนะแปลงนี้ แต่ได้ราคาดีอยู่82ก็คือโอเคละ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นข้าว อะไรไม่รู้ของน้าผมเนี่ยของพ่อพี่โอเขาบอกเบอร์22 22อะไรก็ไม่รู้หลายเบอร์จริงๆแต่ไม่ดีอะอย่าไปทำนะครับ ล้มง่ายครับต้นอ่อน แล้วก็เวลาเกี่ยวขี้รีบเยอะไม่แกง โอเคครับเสร็จแล้วนะครับผม แปลงนี้ถ้าใกล้เคียงไร่ละเกียนนะครับ นู่นนู้นเยอะเหลือเยอะครับนู่นนะเทอยู่ อุ้ยเหน่งก็ โอ้รวม2 เกียนแล้วนะเทไปนะ อ่ะโอเคครับก็เป็นแล้วว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ ก็รู้ราคาก็วันนี้ก็อยู่8,200จริงๆข้าวราคาก็ดีแล้วแหละครับถ้าสวยนะเพราะว่าคุณภาพของข้าวเนี่ยความสวยจะบ่งบอกราคานะครับ อ่ะโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวกลับอู่ละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามภาษาดีกับช่องด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆพี่สวัสดีครับ